โอ้โหหางกระสูบจริงด้วย เพราะว่า อ๋อ
พี่ลูกมันสนิทเลย
คิมปลด
โอ้เต็มเลยผมพี่ ผมย้อนลงซื้อมันกัดเลยพี่ พี่ยังผมพี่ยังซื้อพี่พี่ยังซื้อพี่ พี่ดูไม่แรงมากพี่เต็มเลย โอ้ฝั่งพี่เต็มเลย เอามันถึงสูง จุ่มลงซื้อ
แกล้งเด็กอีกแล้วอุ้ยหางกระสูบ
พี่แล้วเบิ่งตอนลากกระสุนมาได้ผมทำไม่ดีแรงกัน
เฮ้ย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 ติดเฉย โอ้ยไอเด็กน้อยเอ้ยไอเด็กน้อย <laughs> ไอเด็กน้อย แม่มึงอยู่ไหนไอเด็กน้อย
โอ้โหพี่เบิ่งมันมาจอบด้วยอ่ะ พี่เบิ่งหนามัน <laughs> มันมาจอบเบิ่งหนาผมเลยนี่
เหรอ ไอเด็กน้อยแม่แกอยู่ไหนไอเด็กน้อย เฮ้ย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 ชุชุชุ อย่างกระจอมยุทธ เฮ้ยเฮ้ยชุชุชุ
พี่น้องบ่ดอกไปข้างหน้า ตัวเรือได้นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ สรุปแม่มึงอยู่ไหมเนี่ย
ผมก็ว่าจังซั่นล่ะ
แล้วมันก็ไม่ไปไหนเลยอ่ะแม่มันไม่มาเอาลูกมันเหรอวะ